โอเคครับผม สวัสดีครับ ผมไวกิ้งจาก Valor Tactical นะครับ แล้วก็วันนี้เรามาอยู่กับตัวระบบจำลองที่ชื่อว่า VirTra นะครับผม ก็เข้าใจความของ VirTra เนี่ยมันก็คือเป็นระบบจำลองสถานการณ์นะครับผม ซึ่งเป็นที่รู้จัก มาไม่นานมานี้นะครับผม แต่ผมแจ้งก่อนว่าแบรนด์เนี้ยเขามีอายุมาเกือบ 30 ปีแล้ว อยู่มานานมากทำเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้โดยเฉพาะเลยนะครับผม จุดเด่นของเทคโนโลยีตัวนี้ก็คือคุณสมบัติในการสร้างสถานการณ์ที่สมจริงรอบด้านนะฮะ ก็จะเห็นได้ว่าเขาจะมีตัวโปรเจคเตอร์ตัวนี้รอบทิศเลย สามารถจำลองสถานการณ์ได้ 360 องศานะครับผม ซึ่งตัวนี้มันจะมีรุ่นให้เลือกระหว่างรุ่น 1 จอนะครับผม 2 จอ 3 จอ แล้วก็รุ่นตัวนี้คือ 360 องศานะครับผม ผมจะอธิบายหลักการคร่าวๆให้ฟังก่อนละกัน ตัวนี้จะใช้หลักการเป็นตัวโปรเจคเตอร์ 4K นะครับผม อ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวฉายภาพ แต่แล้วมันจะมีเซ็นเซอร์ด้านบนตัวนี้ที่จะตรวจจับเลเซอร์ ที่จะทำปฏิกิริยากับเป้าในแต่ละจุด นะครับผม แล้วก็จะยิงข้อมูลไปที่ตรงทางโปรแกรม ซึ่งตัวนี้เราเปิดไม่ได้เราเปิดเราให้เขาดูไม่ได้ อ่ะโอเค เราก็จะหลังจากตัวนี้ตัวเลเซอร์เนี้ยมันก็จะส่งข้อมูลไปที่ตัวเครื่องโปรเจคเตอร์นะครับ ซึ่งมันจะผ่านการประมวลผลผ่านคอมพิวเตอร์ควบคุม แล้วก็สามารถในการเพิ่มสถานการณ์จำลอง เพิ่มหลักการฝึกต่างๆ ซึ่งสามารถฝึกได้ตั้งแต่การฝึกความแม่นยำนะครับผมทำเป็นยิงเพื่อวัดผลความแม่นยำหรือจะเอามาใช้ในการจำลองสถานการณ์ลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับผมอ่ะคราวนี้จะพูดถึงตัวอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ตัวอุปกรณ์เนี่ยจะมีหลากหลายรูปแบบนะครับผมก็จะมีทั้งปืนพก มี taser นะครับผมมี OC spray แล้วก็มีตัวปืนยาว อันนี้ก็จะแล้วแต่ว่าหน่วยงานเนี่ยต้องการที่จะฝึกตัวไหนนะครับผมขออนุญาตเรียนแจ้งก่อนว่าในตัวเนี้ย อาวุธปืนที่ท่านเห็นตัวนี้ไม่ใช่ปืนฝึกนะครับผมตัวเนี้ยเป็นปืนจริง แต่เอามาทำการเปลี่ยนให้เป็นตัวฝึกด้วยการเปลี่ยนลำกล้องนะครับผมคอนเซปต์ก็คือจะเปลี่ยนลำกล้องจากปืนจริงเนี่ยมาเป็นตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะใช้ซองกระสุนนะครับ ใช้ซองกระสุนเนี่ยเป็นการบรรจุ CO2 เข้าไปนะครับ ซึ่งจะมีเครื่องบรรจุอยู่ในตรงนั้นอ่ะพอบรรจุเสร็จแล้วก็ทำการบรรจุเข้าไปทำการขึ้นลำสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวปืนเนี่ยจะทำหน้าที่ในการยิงแล้วก็มี recoil เสมือนกับปืนจริง ในขณะที่มี recoil เนี่ยก็จะมีเลเซอร์ชี้เป้าไปด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหลักการคร่าวๆของเขา โดยที่ตัวนี้ก็จะมีปืนหลากหลายโมเดลหลากหลายรูปแบบขึ้นอยู่กับว่าทางเจ้าที่หน่วยงานเนี่ยใช้ปืนประจำการเป็นตัวไหนนะครับผม ซึ่งก็จะมี taser ด้วยมีปืนพกด้วยมี OC spray มีหลายอย่าง แล้วก็มีปืนยาวตัวนี้นะครับ ซึ่งเหมาะสามารถใช้ได้ยากอ่ะอย่างตัวนี้ก็การใช้ตัว OC spray เหมือนกัน เพื่อตัดสินใจว่าโอเค เจ้าที่ที่ฝึกเนี่ยต้องการใช้อุปกรณ์ไหนในการระงับเหตุนะครับผม หลังจากที่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ตัวคอมพิวเตอร์ควบคุมเนี่ยก็จะดำเนินการเลือกสถานการณ์จำลองมาให้ว่าเราจะทำการฝึกในหัวข้อไหนรูปแบบไหน พอเสร็จแล้วก็จะมีการวัดผลการปฏิบัตินะครับผมอ่ะบรรยากาศจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปลองดูตอนปฏิบัติกันเลยครับ
Guys, they're after George! You gotta do something! You gotta go help them now!
โอเค เมื่อกี้หลังจากที่ปฏิบัติไปแล้วเนี่ย นอกเหนือจากการบันทึกเวลาไปว่าโอเคในการตัดสินใจของเราเนี่ยมันมีในช่วงวินาทีที่เท่าไหร่ถูกไหมคราวนี้จะมีเพิ่มเติมมาก็คือมันจะมี hitbox ตรงนี้ ก็คือวินาทีที่ผู้ปฏิบัติเนี่ยเขาตัดสินใจจะทำการยิงอย่างตัวอย่างแรกของผมเนี่ยก็คือทำการยิงนัดแรกนะครับก็อาจจะมีโดนไปที่แขนก็จะมีบอกว่ามีโดนที่แขนในวินาทีที่เท่าไหร่นะครับผมโอเค อันนี้ก็นัดที่2ก็จะเห็นว่านัดที่2เนี่ยผมยิงโดนในส่วนของเสื้อเกราะนะครับผมก็จะมีบอกว่าโอเคผมแจ้งก่อนว่าด้วยระบบของเขาเนี่ยเขามีการพัฒนาอีกแบบหนึ่งเพิ่มขึ้นมานะครับก็คือ เขาจะมีการ เปลี่ยนข้อมูลว่าถ้าเกิดคุณตัดสินใจยิงโดนส่วนตัวก็จะมีการปฏิบัติอีกแบบหนึ่งถ้าคุณยิงหวังผลแล้วคุณยิงโดนหัวก็จะมีการปฏิบัติอีกแบบหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างว่าโอเคตำแหน่งที่ผมยิงผมยิงไปกี่นัดจนกระทั่งเป้าหมายล้มลงแล้วยิงโดนตรงไหนบ้างถ้าผมยิงโดนจุดสำคัญเป้าหมายก็ล้มเลยแต่ถ้าผมยิงโดนเสื้อเกราะมันก็จะประเมินว่าโอเคเป้าหมายยังไม่สิ้นสุดมันก็ยังมีการต่อสู้ต่อจากนั้นก็ทำการยิงต่อจนกระทั่งภัยคุกคามสิ้นสุดลงอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับผมอ่ะแล้วเดี๋ยวจะมาดูตรงนี้กันคราวนี้ด้วยความที่พอมันเป็นมุมมองกว้างๆใช่ไหมมันก็ต้องฝึกการตรวจการสถานการณ์โดยรอบด้วยอ่ะคราวนี้มันก็จะมีอีกซีนหนึ่งโผล่มาก็คือมันจะมีข้าศึกโผล่มาอีกคนนึงนะครับอ่ะถ้าเราตรวจการเจอก็เป็นการตัดสินใจก็จะเข้าสู่การตัดสินใจที่เกิดขึ้นนะครับ อ่ะตัวนี้มาก็จะมีข้าศึกยิงมา อ่ะเราตรวจพบปุ๊บก็จะมีการยิงนัดแรกนะครับผม อ่ะมันจะมีการบอกว่าเรายิงโดนตรงนี้ โอเคไหมฮะเสร็จแล้วพอด้วยความที่มันยิงโดนจุดสำคัญใช่ไหมมันก็จะนำสู่ animate ไปเลยว่าโอเคข้าศึกก็ล้มเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ให้ดูว่าการตัดสินใจ รับมือกับเหตุการณ์ของเจ้าหน้าที่แต่ละคนเนี่ยมันก็จะส่งผลไม่เหมือนกัน ถ้าคุณยิงโดนจุดสำคัญก็จบเลย แต่ถ้าคุณยิงโดนเสื้อเกราะก็ยังมีการเป้าหมายก็ยังคงสามารถต่อสู้กับเราได้ต่อ ซึ่งในจุดนี้ก็จะเพิ่มความสมจริงให้กับการฝึกด้วยนะครับ layout ทั้งหมดที่ทุกคนเห็นกันอยู่ตรงนี้ก็คือทางนี้เขาแจ้งว่าด้วยระบบของเขาเนี่ยเขามีการออกแบบว่าสามารถที่จะเข้าไปถ่ายทำสถานที่จริงนะครับผมเป็นถ่ายเพื่อเก็บภาพมุมมองเต็มๆแบบนี้ เมื่อทำการบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการใส่ animate ตัวนี้เข้าไป ซึ่งตัวนี้มันสามารถใส่เพิ่มทีหลังได้ นะครับนั่นหมายความว่าเจ้าที่นะครับผมหน่วยงานที่ฝึกอยู่เนี่ยก็คือสามารถที่จะสร้างสถานการณ์จริง โดยเอาสถานที่จริง เอามาเป็นตัวฝึก แล้วก็เพิ่มเหตุการณ์เพิ่มตัวละครพวกนี้เข้ามา เพื่อเพิ่มความสมจริงให้กับการฝึกของท่านได้ ซึ่งมันแตกต่างจากระบบการจำลองยุคเก่าที่ว่าจะต้องเป็นพื้นที่จะต้องเป็นหนังที่เขาถ่ายทำไว้เท่านั้น แต่อันนี้ก็คือเราสามารถเปลี่ยนให้เป็นสถานที่ที่คุณคุ้นเคย อย่างเช่นในสถานที่ สาธารณะหรือว่าในหน่วยงานนะครับผมที่ต้องการจะฝึกให้แบบว่าโอเค ฝึกจากสถานที่จริงบรรยากาศจริง ก็เอามาบันทึกตัวนี้แล้วก็ใส่แอนิเมชันตัวนี้เข้าไปได้นะครับผมและอันนี้ก็เป็นคอนเซปต์ของทาง VirTra ตัวนี้นะครับผม VirTra ตัวนี้นะครับผม